มาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ทาง Payday 3เขามีอัปเดตใหม่นะครับผมในเรื่องของ Armor สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ Party Power Heist Preview ก็ในที่สุดนะครับเขาก็ได้ประกาศตัวออกมาแล้วนะครับสำหรับ Armor สองจุดศูนย์ ว่าจะมาในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภานะครับ ในหัวข้อที่ว่า Party Powder Heist นะครับผมมา Heist ใหม่ด้วยหลังจากที่ปล่อย ดี แอล ซี Jacket มาก็ไม่มีอัปเดตเลยนะตั้งสองเดือนนะครับผมในสุดก็มาแล้ว โอเค เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเกราะ สองจุดศูนย์ แต่ละอย่างที่เขาเคยบอกไว้ในครั้งที่แล้วเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนไหมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับว่า Armor สองจุดศูนย์ เป็นยังไง สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะ ก็ตาม step เลยนะครับผมว่าใครที่ดูมาแล้วนะครับผมก็มันจะมีทั้งหมด สี่ แบบนะครับผมก็มีตั้งแต่เกราะชิ้นเดียวยัน สี่ ชิ้นนะครับผมแล้วก็ stack แต่ละอย่างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับท่านเลือกเนาะอย่างเช่น เลือกเกราะเบากระสุนก็จะเก็บได้น้อยลง เลือกเกราะหนาสุดก็กระสุนเยอะขึ้น แต่แลกกับวิ่งช้าลงประมาณนี้โอเคครับในส่วนของมีรูป preview มาแล้ว ในส่วนของหน้านี้ผมอาจจะอธิบายก็คือ มันจะมีเกราะอยู่ สาม ประเภทนะ มันจะมี Resistance แล้วก็มี Adaptive แล้วก็ Impact ขออธิบายก่อนก็คือแล้วเกราะอันแรกเนี่ย Resistance เนี่ยก็เหมือนของ Payday สาม เป๊ะนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษนะครับก็คือลด damage ลงได้เยอะขึ้นนะ แต่แค่จะ regen เกราะไม่เต็มนะครับสำหรับใครที่ต้องการแบบว่าไม่อยากให้โดน damage เยอะๆเนี่ยใช้อันนี้ได้ Adaptive เนี่ยมันจะคล้ายกับภาค สอง เลยก็คือเกราะมันจะแตกแหละ แต่มันจะ regen เกราะเต็มนะ มันจะ regen เกราะเต็ม ถ้าใครเคยเล่นภาค สอง มันจะรู้นะ ส่วนของ Impact เนี่ย Impact เกราะจะไม่มีวันแตกนะครับ แต่จะแลกมากับรับ damage ได้ไม่มากนะ แล้วก็การ regen ของเกราะเนี่ยจะนานกว่าชาวบ้านนะครับ ก็อย่างในรูปเนี่ยมัน regen ประมาณ สาม วิเนาะต่อแผ่น ถ้าคุณเล่นเกราะ สี่ แล้วใส่ Impact หมดเลยเนี่ย ก็รอไปประมาณ สิบสอง วิอ่ะ กว่าจะเกราะ regen อ่ะโคตรนานนะครับ แล้วก็ลดการ max down ลงด้วยนะ จากเต็มที่ลบล้มเต็มที่ได้สามเนี่ยอาจจะเหลือ สอง ก็ลองเอาไป modify กันดูนะว่าจะเล่นแบบไหนนะครับ แต่ผมว่าเชื่อว่ามันต้องมีคนเล่นบิวเกราะแบบโหดอะแน่นอนนะครับอ่าหน้าตาเกราะใหม่ก็น่าจะประมาณนี้ ในรูปภาพตัวอย่างนี้น่าจะเป็นเกราะ Impact สี่ เกราะก็คือจะไม่แตกนะครับ เห็นไหมจะไม่แตกแต่จะ regen นานแล้วก็แถม regen เต็มด้วยนะ แล้วส่วนต่อมาคือ Heist ใหม่ที่จะมาเร็วๆนี้ Upcoming Heist นะครับ เรียกด่านนี้ว่า Party Powder นะครับผม ตอนนี้เนี่ยเขากำลังพัฒนาอยู่แล้วก็กำลังทดลองขั้นตอน โดย map นี้จะคล้ายๆกับ Diamond District นะครับ ถ้าใครเคยเล่นก็รู้ว่าด่านจะเป็นยังไงนะ ก็เขาการันตีไว้แล้วว่าคล้ายๆกันก็น่าจะประมาณนั้น จะเหมือนกันเกินก็ไม่ได้ แล้วก็จะมีของเรื่องของอ่า ดี แอล ซี เหมือนเดิมนะครับ <laughs> แล้วจะมีการแก้บั๊กต่างๆ แล้วก็อัปเดต ส่วนของเรื่องอาวุธ Overkill นะครับ ที่ตอนนี้มันจะเวลาเรากด Delivery เนี่ยมันจะมากับโดรนและมันจะไม่ได้มากับเครื่องบินนะก็ถือว่าอันนี้ดีนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลารอนาน แล้วก็จะมีปืนใหม่ๆนะครับผมที่จะเข้ามาแถมฟรีด้วยนะครับผมยังไงก็ต้องคอยติดตาม Payday นะครับผมในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาในเดือนนี้นะ ประมาณปลายเดือนนี้ก็เดี๋ยวจะเจอกันอีกรอบ ถ้ามันมาแล้วนะ คอยดูนะมีบิวเกาะแน่นอนแบบบิวแบบโหดๆเงี้ยน่าสนใจนะครับ น่าสนใจส่วนของเรื่อง skill ที่เขาจะมีการปรับ skill ใหม่ ตอนนี้ทางเกมเขาไม่ได้พูดถึงนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีการ reset skill ใหม่หรือไม่นะ ตอนนี้ก็เอาของเหมือนเขาเสิร์ฟน้ำจิ้มมาก่อนนะคร่าวๆนะครับ แต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจก็คือว่าทำไมเขาขายเกราะวะแสนหนึ่งมันเกราะมันต้องซื้อด้วยเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้ต้องคอยดูอีกทีหนึ่งคร่าวๆประมาณนี้สำหรับอัปเดตข่าวสารของ Payday 3 นะครับ จริงๆมาตั้งแต่ สามสิบ แล้วแหละนะเพิ่งมานั่งทำคลิป ตอนแรกนะผมทำคลิป Payday ยังน่าเล่นอยู่ไหมในปี สองพันยี่สิบห้า นะกำลังจะด่าเลยว่าตั้งแต่อัปเดตกุมภามานี่ไม่มีอะไรอัปเดตเลยนะครับ ทิ้งช่วงไว้ยาวเลย สอง เดือน ตั้งแต่จะเก็ตอัพมาตอนต้นเดือนกุมภาหลังจากนั้นมาก็คือไม่มีอัปเดตเลยเลยนะกำลังจะทำคลิปเลยว่าน่าเล่นไหมกำลังด่าเต็มเลยใน <laughs> ในนั้นอ่ะ พอจะมาตัดคลิปปุ๊บมาปั๊บนะเสียเวลาต้องไปนั่งแก้สคริปต์ใหม่เด้อก็เอาไว้ประมาณเท่านี้สำหรับ Armor สองจุดศูนย์ เสิร์ฟมาน้ำจิ้มย่อยๆ และเดี๋ยวเจอกันอีกทีในตัวเกมจริงที่ออกมานะครับ ยี่สิบหก เดี๋ยวจะมาเล่นรอบหนึ่งนะว่าเป็นยังไงน่าสนใจขนาดไหนนะครับผมมีหลายอย่างที่ผมยังไม่เข้าไปเล่นนะครับผมรู้สึกว่าเกมมันยังคอนเทนต์ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะเก็บไว้ให้มันเป็นคอนเทนต์นะครับ เดี๋ยวเล่นหมดเดี๋ยวมันจะเบื่อนะ เก็บเก็บไว้หน่อย ข้อห้ากูเองแหละ โอเค ไว้เจอกันวันที่ ยี่สิบหก พฤษภานะครับผม ก็ไว้เท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรนะครับ เจอกัน